ดูเมฆสีดำที่น่ากลัวนี้สิ มันหมุนอยู่หรอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้เรียกว่าซูเปอร์เซลล์ มันคือพายุ และมักเป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่มีกระแสน้ำไหลขึ้นหมุนรอบแกนในแนวตั้ง ทำให้มันเรียกอีกอย่างว่าพายุฝนฟ้าคะนองหมุนวน พายุฝนฟ้าคะนองมีอยู่ 4 ประเภท แบบเซลล์เดียว หลายเซลล์ squall line และซูเปอร์เซลล์ จากทั้งหมดนี้ซูเปอร์เซลล์เป็นสิ่งที่หายากและรุนแรงที่สุด โดยปกติแล้วมันจะแยกตัวออกจากพายุฝนฟ้าคะนองอื่นๆ และจะอยู่เป็นเวลา 2-4 ชั่วโมง ซูเปอร์เซลล์พบได้ทั่วไปในที่ราบทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่รู้จักกันในชื่อทอร์นาโดอัลเล่ แต่มันก็เกิดขึ้นได้ในส่วนอื่นๆของโลกเช่นกัน ตัวอย่างเช่นในยุโรป อาร์เจนตินา อุรุกวัย และบราซิลตอนใต้ พายุเหล่านี้มีได้หลายขนาดทั้งเล็กและใหญ่ มียอดสูงหรือต่ำ ซูเปอร์เซลล์ยังเกี่ยวข้องกับพายุทอร์นาโดที่รุนแรงที่สุดอีกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าซูเปอร์เซลล์ทุกลูกจะทำให้มันเกิดขึ้น พายุเหล่านี้มักจะทำให้เกิดฝนและลูกเห็บในปริมาณมาก และมาพร้อมกับลมแรงและกระแสลมที่ไหลลง กระแสลมไหลลงเป็นลมแรงที่พัดมาจากพายุฝนฟ้าคะนอง มันจะกระจายออกอย่างรวดเร็วเมื่อลงถึงพื้นดิน ลมแบบนี้เป็นอันตรายเพราะจะสร้างความเสียหายได้มาก มันดูคล้ายกับพายุทอร์นาโด แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มาดูกันว่ากระแสลมไหลลงก่อตัวขึ้นได้อย่างไร ในช่วงเริ่มต้นของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมจะพัดขึ้นด้านบนอย่างรุนแรง ทำให้เกิดกลุ่มเมฆในแนวตั้ง และลูกเห็บและเม็ดฝนจะเริ่มก่อตัวขึ้นที่ด้านใน พายุจะใหญ่ขึ้น และกระแสลมที่พัดขึ้นสูงจะเพิ่มความชื้นที่ไม่คงที่ให้กับเมฆ ตอนนี้ลูกเห็บและเม็ดฝนมีขนาดใหญ่ขึ้น และหนักพอที่จะตกลงสู่พื้น แต่บางครั้งกระแสก็ลมแรงจัด จนทำให้ลูกเห็บและฝนจำนวนมากถูกกักไว้ที่ด้านบนและตรงกลางของพายุแต่ถ้ามีอากาศแห้งแทรกเข้าไปตรงกลางและด้านล่างของพายุอาจทำให้เกิดกระแสลมไหลลงได้ เมื่อมันเกิดขึ้นปริมาณฝนและลูกเห็บทั้งหมดจากด้านบนของพายุจะพุ่งลงสู่พื้นดินและถูกอากาศพัดพาไป มวลทั้งหมดนี้จะเพิ่มความเร็วและเมื่อกระแสลมนี้ลงมาถึงพื้นได้แล้ว มันก็เหมือนน้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกและกระทบอ่างล้างจาน มันจะกระจายไปทุกทิศทางด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ บางครั้งอาจมากกว่า 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่คุณจะเจอได้มากที่สุดเรียกว่ากระแสลมไหลลงขนาดเล็ก ลมแรงเหล่านี้จะถูกจำกัดไว้ในพื้นที่ที่เล็กกว่า 4 กิโลเมตร เมื่อพูดถึงพายุทอร์นาโด ฉันอดพูดถึงพายุทอร์นาโดภูเขาไฟไม่ได้เลย มันอาจเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุด เมื่อภูเขาไฟระเบิด มันจะพ่นหินร้อนและเถ้าถ่านขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ชิ้นส่วนของลาวาและก๊าซร้อนจะไหลลงมาตามทางลาดของภูเขาไฟ เมื่อสิ่งเหล่านี้เคลื่อนที่ลง ก๊าซบางส่วนที่ติดอยู่ภายในจะเริ่มลอยขึ้นและหมุนไปพร้อมกัน พวกมันถูกบีบอัดโดยอากาศรอบๆ ซึ่งจะทำให้มันหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นวิธีก่อตัวของพายุทอร์นาโดภูเขาไฟ แต่ยังดีที่ปรากฏการณ์นี้มีอายุสั้นมาก ถ้าคุณเคยเห็นแท่งอากาศที่ลุกไหม้อย่างรุนแรงนั่นคือพายุทอร์นาโดไฟเป็นการผสมผสานที่น่ากลัวของเสียงลมหมุนและไฟที่ร้อนแผดเผาปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกอื่นๆว่าไฟทอร์นาโดหรือไฟวนพายุทอร์นาโดไฟที่อันตรายส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดไฟป่าในขณะที่เผาไหม้ไฟดังกล่าวจะทำให้เกิดความร้อนจัดเป็นวงกว้างเหนือพื้นดินและเมื่ออากาศที่ร้อนระอุนี้เจอกับอากาศเย็นที่อยู่สูงขึ้นไปก็จะทำให้เกิดลมหมุนที่พัดสิ่งต่างๆและเปลวไฟที่ลุกไหม้พายุทอร์นาโดไฟที่มีขนาดใหญ่สามารถพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าได้หลายร้อยเมตรปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อันตรายอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าพายุหิมะแบบเฉียบพลันถ้าคุณเจอกับพายุหิมะนี้ตอนขับรถอยู่คุณจะไม่พบจุดที่ปลอดภัยบนถนนเลยเนื่องจากจะเป็นช่วงที่หิมะตกอย่างรุนแรงแต่จะไม่นานมากพายุหิมะนี้จะมีลมกระโชกแรงและเกิดฟ้าผ่าด้วย เรารู้จักปรากฏการณ์นี้มาระยะหนึ่งแล้วแต่คำคำนี้รวมถึงคำเตือนที่เกี่ยวข้องกับอันตรายจากพายุหิมะประเภทนี้เพิ่งจะเริ่มใช้ในปี 2018 อันตรายอีกอย่างของพายุหิมะประเภทนี้คือการกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็วซึ่งมันก็เป็นเหตุเป็นผลอุณหภูมิที่ลดลงอย่างฮวบฮาบและหิมะที่ตกลงมาใหม่จะปกคลุมถนนอย่างรวดเร็วทำให้เราควบคุมรถแทบจะไม่ได้เลย ปรากฏการณ์ที่น่าสงสัยอันต่อไปที่ฉันจะพูดถึงเกิดขึ้นน้อยมากและยังไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่มันไม่ได้ใหญ่โตหรือวุ่นวายอะไรมากปีศาจฝุ่นอาจมีขนาดเล็กและหายไปภายในไม่กี่นาทีมันมีชื่อเรียกหลายชื่อทั้งลมบ้าหมูลมหมุนหรือพายุฝุ่น ลมบ้าหมูดูเหมือนกรวยทรายที่หมุนวนขึ้นจากพื้นดินแต่ไม่เหมือนญาติที่น่ากลัวของมันนั่นคือพายุทอร์นาโดพายุเด็กๆพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรต้องกังวลแต่ก็นะตามคำนิยามแล้วลมบ้าหมูจัดอยู่ในประเภทเดียวกับเฮอริเคนและทอร์นาโดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั้ง3แบบนี้มีลักษณะเป็นแท่งอากาศที่หมุนรอบเสาที่มองไม่เห็นทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการปะทะกันของอากาศประเภทต่างๆเช่นอากาศชื้นกับอากาศแห้งหรืออากาศร้อนกับอากาศเย็น แต่พายุเฮอริเคนมักจะก่อตัวเหนือผืนน้ำซึ่งมีอากาศเย็นเคลื่อนตัวอยู่ภายใต้อากาศอุ่นพายุทอร์นาโดจะหมุนวนลงมาจากท้องฟ้าเมื่ออากาศร้อนลอยขึ้นผ่านมวลอากาศเย็นและลมบ้าหมูก่อตัวขึ้นบนพื้นดินแม้เราจะเรียกมันว่าลมบ้าหมูแต่พวกมันก็สามารถพัดสิ่งของเล็กๆขึ้นไปในอากาศได้แต่มันต้องเป็นสิ่งของขนาดเล็กและเบาพอที่จะถูกยกได้ด้วยกระแสลมวนที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว คุณรู้หรือไม่ว่าเมฆบางชนิดสามารถทำนายสภาพอากาศที่รุนแรงได้ตัวอย่างเช่นเมฆชั้นพวกมันดูเหมือนออกมาจากหนังไซไฟพวกมันก่อตัวขึ้นเมื่ออากาศอุ่นและชื้นจับตัวเป็นพายุฝนฟ้าคะนองเมฆที่ดูน่ากลัวนี้มักจะบ่งบอกว่ากำลังจะมีพายุ ก้อนเมฆสีขาวขนาดใหญ่แบบนี้เรียกว่าเมฆแมมมาทัสมันทำให้คุณรู้สึกว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่มลงมาเมฆส่วนใหญ่ก่อตัวขึ้นเมื่ออากาศลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแต่เมฆแมมมาทัสจะปรากฏขึ้นเมื่ออากาศชื้นและเย็นลงมาผสมกับอากาศแห้งทำให้เกิดเป็นเมฆที่ดูเหมือนข้าวพองแบบนี้อย่างไรก็ตามถ้าคุณเห็นปรากฏการณ์นี้บนท้องฟ้าแสดงว่าสภาพอากาศเลวร้ายอยู่ไม่ไกลแล้ว เมฆ Morning Glory หายากมากและไม่เป็นอันตราย พวกมันดูเหมือนท่อขนาดใหญ่ที่ทอดยาวไปทั่วท้องฟ้า พวกมันทอดตัวไปได้ไกลกว่า 965 กิโลเมตร และอยู่ค่อนข้างต่ำ นักวิจัยส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าเมฆเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเมื่อมีกระแสลมพุ่งผ่านเมฆทำให้มันมีลักษณะเป็นท่อที่ไม่เหมือนใคร อากาศเย็นที่ด้านบนทำให้เมฆลอยต่ำลง สถานที่ที่ดีที่สุด แต่ไม่ใช่เพียงแห่งเดียวในการชมเมฆ Morning Glory คืออ่าวคาเพนทาเรียในออสเตรเลีย ถ้าคุณจะเดินทางไปที่นั่นเพื่อชมเมฆเหล่านี้ ให้เลือกไปช่วงตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน คุณเคยเห็นเมฆแผ่นกลมๆใหญ่ๆบนท้องฟ้าไหม มันน่าจะเป็นเมฆจานบิน มันมักจะก่อตัวบนที่สูงและใหญ่ เช่นภูเขาหรือเนินเขา เมื่อมีลมแรงมาปะทะสิ่งกีดขวาง จะทำให้เกิดคลื่นของอากาศ คลื่นอากาศนี้จะโอบรอบสิ่งกีดขวาง และยิ่งสิ่งกีดขวางสูงเท่าไหร่ อากาศที่ลอยขึ้นเหนือมันก็จะยิ่งเย็นลง เมื่อถึงจุดหนึ่ง ความชื้นที่มีอยู่จะกลายเป็นหยดน้ำ และพวกมันจะก่อตัวเป็นเมฆที่ดูแปลกตาเหล่านี้ เมฆจานบินอาจดูเหมือนคลื่น พิซซ่า หรืออาจจะเหมือนแพนเค้กก็ได้ ส่วนเมฆเหล่านี้ก่อตัวขึ้นในระดับต่ำ และหลังจากเกิดสภาพอากาศที่เลวร้าย เมฆสีรุ้งจะปรากฏบนยอดของเมฆที่อยู่ในระดับต่ำ หลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง โดยปกติแล้วพวกมันจะลอยอยู่ที่ความสูงประมาณ 1,800 เมตร เมื่อไอน้ำควบแน่น หยดน้ำที่เกิดขึ้นจะทำหน้าที่เหมือนปริซึม สิ่งนี้ทำให้เกิดสีสันต่างๆบนยอดของก้อนเมฆและนี่คือโบนัสเขย่าขวัญสำหรับคุณ สาเหตุหนึ่งของไฟป่าที่พบบ่อยที่สุดคือฟ้าผ่าจากพายุฝนฟ้าคะนอง แต่คุณเคยได้ยินเรื่องไฟป่าที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือเปล่า ตอนนี้คุณก็รู้แล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2018 ไม่ไกลจากอามาริลโล เท็กซัส ในตอนนั้นไฟป่ามันหลาที่รุนแรงไม่เพียงสร้างเมฆหนาทึบขนาดใหญ่ขึ้นไปในอากาศเท่านั้น แต่ความร้อนของมันยังทำให้เกิดพายุฝนที่รุนแรงด้วย ซึ่งต่อมาได้ทำให้เกิดพายุลูกเห็บที่มีขนาดเท่าเหรียญ5 บาท ห่างจากวีลเลอร์เคาน์ตี้ในเท็กซัสออกไป 96 กิโลเมตร ว้าว พระอาทิตย์ตกสีม่วง คุณต้องเคยเห็นมาบ้างแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง โดยปกติแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับลางร้ายอะไรเลย แต่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของแสง แสงที่ดวงอาทิตย์ผลิตออกมาเป็นสีขาว เมื่อแสงผ่านปริซึม คุณจะเห็นคลื่นแสงสีต่างๆ ตั้งแต่สีแดงและสีส้ม ไปจนถึงสีน้ำเงิน สีเขียว และสีคราม โดยปกติแล้วแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง หากไม่มีอะไรมาขวางทาง คลื่นแสงที่สั้นกว่า รวมทั้งสีน้ำเงินและสีม่วงจะกระจายตัวได้ง่ายกว่าเมื่อพบกับสิ่งกีดขวางเหล่านั้น เช่นโมเลกุลและละอองต่างๆในชั้นบรรยากาศ เนื่องจากดวงอาทิตย์อยู่ต่ำที่ขอบฟ้าตอนพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้น แสงจึงต้องผ่านโมเลกุลจำนวนมาก เพื่อกระจายแสงสีม่วงและสีน้ำเงิน สีที่ตาของคุณมองเห็นได้คือสีเหลือง สีส้ม และสีแดง แต่ด้วยสภาพอากาศที่เหมาะสม คุณจะเห็นท้องฟ้าเป็นสีม่วงสวยงาม บางครั้งท้องฟ้าสีม่วงก็ปรากฏขึ้นด้วยเหตุผลที่น่ากลัวกว่านั้นมาก มันอาจเกิดจากพายุเฮอริเคน ไฟป่า หรือพายุฝุ่น ความเข้มข้นของไอระเหยในอากาศจะเพิ่มขึ้น และแสงจะกระจายออกไปมากกว่าปกติ ฝุ่นละออง พระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน และเมฆที่ปกคลุมต่ำ ล้วนมีส่วนทำให้เกิดการแสดงของธรรมชาตินี้เช่นกัน ท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงในตอนพลบค่ำ หากยังมีแสงเพียงพอ จากนั้นจะเป็นเฉดสีชมพูซึ่งผสมผสานกับท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มด้านบนตอนนี้คุณจำได้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณผสมสีชมพูและสีน้ำเงินคุณก็จะได้สีม่วงไม่ใช่พายุเฮอริเคนทุกลูกที่จะทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงและการพยายามคาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็เหมือนกับการคาดการณ์สายรุ้งแต่ถึงกระนั้นก็มีรายงานว่าพายุเฮอริเคนลูกใหญ่หลายลูกทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วง ท้องฟ้าสีเขียวอาจจะดูงดงามพอๆกับสีม่วงแต่จริงๆแล้วพวกมันเตือนถึงอันตรายบางอย่างด้วยมันมักจะเป็นสัญญาณว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองลูกเห็บหรือพายุทอร์นาโดในบริเวณใกล้เคียงสีที่เป็นเอกลักษณ์นี้เป็นผลมาจากรังสีดวงอาทิตย์สีเหลืองผสมกับแสงสีน้ำเงินที่มาจากเมฆพายุคุณกำลังมีความสุขอยู่ที่ชายหาดในวันที่อากาศดีพร้อมกับสายลมสดชื่นที่พัดโชยมาแต่จู่ๆคุณสังเกตเห็นว่าน้ำเริ่มถอยออกจากชายหาดด้วยความเร็วมากนี่เป็นสัญญาณให้คุณวิ่งออกมาได้แล้วและอยู่ห่างจากชายหาดให้ได้มากที่สุดนี้น่าจะหมายความว่าคลื่นสึนามิกำลังมาปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็วจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของคุณหากคุณสังเกตเห็นว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นแต่ไม่ได้ดูรุนแรงเกินไปนี้อาจเป็นอีกสัญญาณหนึ่งของสึนามิที่ใกล้เข้ามา กรณีแบบนี้เกิดขึ้น 40% และน้ำที่ซัดเข้ามาคือคลื่นสึนามิลูกแรกซึ่งลูกถัดไปจะใหญ่และอันตรายกว่ามันมักจะตามมาในเวลาประมาณ10นาทีข้อสังเกตอีกอย่างเกี่ยวกับสึนามิคือมันจะมาพร้อมกับเสียงที่ดังมีคนบอกว่ามันเสียงเหมือนฟ้าร้องเสียงหัวรถจักรเฮลิคอปเตอร์หรือแค่เสียงตุ้มดังๆคุณเคยเห็นน้ำทะเลที่แบ่งตัวออกเป็นช่องๆไหม ถ้าเป็นแบบนั้นให้คุณอยู่ห่างๆมันไว้จะดีที่สุด มันอาจมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวอยู่ด้านล่าง ซึ่งอาจเป็นอันตรายอย่างมาก บางครั้งคลื่นซัดเข้าหาฝั่งในลักษณะแปลกๆ ซึ่งจะทำให้เกิดกระแสน้ำเชี่ยวเหล่านี้ คุณอาจเห็นคลื่นที่แตกเป็นเสี่ยงๆ หรือบริเวณที่มีสีแตกต่างจากส่วนอื่นๆของผืนน้ำ เศษสาหร่ายที่กระจายไปอย่างไม่มีทิศทาง เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนถึงกระแสน้ำเชี่ยวนี้ และถ้าคุณบังเอิญไปติดอยู่ในกระแสน้ำเชี่ยว ให้พยายามลอยตัว แต่อย่าไปฝืนกระแสน้ำ มันจะทำให้คุณหมดแรงอย่างรวดเร็ว จากนั้นร้องขอความช่วยเหลือและพยายามลอยขนานไปตามชายหาด เมื่อคุณหลุดออกมาจากกระแสน้ำแล้ว ให้ว่ายน้ำในแนวทะแยงเข้าหาฝั่ง ครั้งต่อไปที่คุณเห็นเมฆทรงกรวยบนท้องฟ้า จำไว้เลยว่าให้คุณเข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้แล้ว ถ้ามันไม่หายไปแสดงว่าพายุกำลังมา แต่ถ้าเมฆทรงกรวยเริ่มหมุนรอบตัวเอง แสดงว่ามันกำลังจะกลายเป็นพายุทอร์นาโด ถ้าคุณมีรังผึ้งอยู่ใกล้ๆ ไม่แน่ว่าวันหนึ่งพวกมันอาจช่วยคุณจากปัญหาใหญ่ได้ เจ้าแมลงตัวน้อยที่ขยันขันแข็งเหล่านี้จะทำงานหนักมากกว่าปกติ เมื่อรู้สึกว่าพายุกำลังมา พวกมันจะเพิ่มความเร็วในการเก็บน้ำหวานก่อนจะถูกพายุกระหน่ำ และเมื่อเก็บน้ำหวานได้แล้ว พวกมันจะกลับมาที่รังก่อนฝนตกหนัก 10-15 นาทีเสมอ แม้จะไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าพายุกำลังจะมาก็ตาม ความลับของพวกมันคือขนที่บอบบางเป็นพิเศษที่ด้านหลัง ซึ่งสามารถรับไฟฟ้าสถิตที่สะสมอยู่ในเมฆฝนได้ เป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วที่คนเราสังเกตเห็นว่าสัตว์มีพฤติกรรมแปลกๆ 2-3 วันก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ สุนัขจะเห่าไม่หยุด วัวจะไม่ให้น้ำนม คางคก หนูและงูจะทิ้งรังไป ดูเหมือนสัตว์จะรู้สึกถึงคลื่นกระแทกที่เล็กมาก ซึ่งมนุษย์เราไม่รู้สึกด้วยซ้ำ นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำอธิบายที่ถูกต้องสำหรับเรื่องนี้ และทำการทดสอบและทดลองอยู่เรื่อยมา จนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ได้กลิ่นโอโซนในอากาศไหมเมื่อมีพายุฝนฟ้าคะนอง มันจะมีกลิ่นฉุนที่เป็นเอกลักษณ์ที่คุณก็รับรู้ได้ ประจุไฟฟ้าของสายฟ้าจะมีความเป็นอิสระเมื่ออยู่สูงขึ้นไป กลิ่นไอดินเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นเมื่อมีฝนตก น้ำฝนจะปลุกโมเลกุลของพืช ต้นไม้ คอนกรีต และยางมะตอย และกลิ่นไอดินก็จะกระจายไปทั่ว มีกลิ่นที่คุณสามารถรับรู้ได้ในปากของคุณด้วย ไอออนบวกทั้งหมดในอากาศที่สายฟ้าปล่อยออกมาจะผสมกับโอโซนและน้ำลายของคุณ ทำให้คุณรู้สึกถึงรสโลหะขมๆอยู่ในปากนั่นเอง เมื่อกำลังจะเกิดฟ้าผ่า คุณอาจจะได้ยินเสียงแตกแปลกๆ เสียงหึ่งๆ หรือเสียงสั่นสะเทือนจากวัตถุที่เป็นโลหะในบริเวณใกล้เคียง ฝ่ามือของคุณอาจเริ่มมีเหงื่อออก จากนั้นคุณจะรู้สึกได้ว่าขนของคุณตั้งขึ้น ตอนนี้คุณต้องรีบเลย รีบเข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด่วน ประจุบวกกำลังเคลื่อนผ่านร่างกายของคุณ และพยายามเข้าถึงส่วนที่มีประจุลบของพายุ เชื่อฉันเถอะ คุณไม่อยากให้ประจุทั้งสองนี้เจอกันแน่ๆ ถ้าไม่มีที่ปลอดภัยที่คุณสามารถรีบเข้าไปหลบได้ ให้พยายามทำตัวให้เล็กกว่าวัตถุรอบๆตัวคุณ วางร่มลงและอยู่ให้ห่างจากรั้วลวดหนาม ท่อโลหะ ราว และวัตถุที่เป็นโลหะอื่นๆ และอย่านอนราบกับพื้น พื้นน่าจะเปียก ซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างดี ถ้าจู่ๆคุณสังเกตเห็นรอยแยกบนยางมะตอยข้างบ้าน นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนหลุมยุบ ให้ตรวจสอบภายในบ้านของคุณ ประตูบ้านเริ่มติดขัดหรือไม่ หรืออาจมีช่องว่างบริเวณที่ผนังมาเชื่อมกับเพดาน ตู้และลิ้นชักในครัวที่เอียง พื้นลาดเอียง บันไดที่เริ่มลาดเอียง มีน้ำรั่วหลังจากฝนตกทุกครั้ง และคิ้วไม้ที่หลุดออก ล้วนเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าหลุมยุบกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นหลุมยุบใช่หรือไม่ และมันอันตรายขนาดไหน คุณต้องปรึกษากับบริษัทด้านวิศวกรรม ถ้าคุณพบหลุมยุบที่มีอยู่แล้ว คุณต้องอยู่ให้ห่างจากบริเวณนั้น ทำรั้วหรือใช้เชือกกั้นไว้เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้อื่น คุณจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญในการแก้ไขเรื่องนี้ ภูเขาไฟบางแห่งส่งเสียงร้องเมื่อกำลังจะปะทุ แผ่นดินไหวขนาดเล็กซึ่งมักจะเกิดขึ้นก่อนหน้าทำให้เกิดเสียงต่ำๆ ซึ่งหูของมนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่ได้ยิน แต่บางครั้งก็มีความถี่ที่ทำให้คุณได้ยินเสียงดังก้อง หรือเสียงฟู่แปลกๆจากพื้นดิน เสียงนี้เรียกว่าการสั่นแบบฮาร์โมนิก สำหรับภูเขาไฟบางแห่งมันเป็นเสียงของฟองหินหนืดที่สั่นสะเทือนเมื่อมันเคลื่อนผ่านรอยแยกในเปลือกโลก แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไป หากนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าอะไรเป็นสาเหตุของเสียงจากภูเขาไฟ พวกเขาจะสามารถสร้างระบบเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับการปะทุของภูเขาไฟได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในป่าให้ใส่ใจกับน้ำในลำห้วย ลำธารและแม่น้ำ หากมันลดระดับอย่างรวดเร็วแม้จะมีฝนตก นี่อาจเป็นสัญญาณของดินถล่มที่อาจเกิดขึ้น และถ้าคุณได้ยินเสียงดังก้องหรือเสียงที่ผิดปกติ เช่น เสียงหินก้อนใหญ่ๆกระทบกัน เศษของมันอาจกระเด็นมาทางคุณ นี่เป็นสัญญาณให้คุณหาที่ปลอดภัยทันที ตอนนี้เลย